พี่น้องเอ้ย อันบุญบุญนี่ บ่มีไผสิปันแจก บ่แม่นแหกเคิงได้ คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮากะอิ่ม บ่หอนไปอิ่มท้อง ผู้เขานั่นบ่ได้กินได้แล้ว กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกผู้ทุกคนยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผม ตอนนี้ก็ นั่งเศร้าแหบๆครับเบิ้งพี่โจ๊กเกอร์ เจ้าของไร่โจ๊กเกอร์อุดรธานีนะครับ อ่ารู้สึกเป็นบุญเป็นคุณหลายครับ ที่อ้ายเพิ่นมาปลูกซอยนะครับเนาะ ขายพันธุ์ให้แล้ว เบิ่งใน YouTube โอ้ยเป็นห่วงเด้เป็นยังไงเนาะ เพิ่นก็เลยโทรมาถาม ผมก็เลยบอกว่า บ่แล้วง่ายดอกครับ โครงการข้ามปีครับ เพิ่นก็เลยมาปลูกซอยครับ นั่นว่าถือเป็นบุญเป็นคุณอยู่ครับผม อ่านี่นะครับทีมงาน พี่โจ๊กเกอร์นะครับไร่โจ๊กเกอร์อุดรธานีนะครับ นี่ทีมงานไก่ย่างพันนักสู้นะครับ อ้อยคั้นน้ำอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมโอ้ยมีหอดภูเขา กับบ่มีหยังครับผมครับ แดดลมล่มตกครับ ก็เลยอัปเกรดจักหน้อยครับผมครับ เรื่องเล่าวที่ดี กะ บ่ทันมีครับ มีตั้งแต่เรื่องเล่าวที่บอกว่า พวกผม เฮ็ดงาน ซุมื้อครับปลูกอ้อยคั้นน้ำ ครับผมเออโอ้ ก็ได้คำแนะนำที่ดีจากพี่โจ๊กเกอร์เพื่อนนี่แหละครับผมอ้ายไส้
ครับสวัสดีครับ ยามมาแรงครับ
พี่โจ๊กเกอร์บอกหวัดดียามมื้อแลงครับ
ยำหมยำหมครับ
<laughs> ครับ
ยำเป็นกับฮ้อนห่อน พี่น้องไง
ใครอยู่ครับ ไอ้ผมว่าสวรรค์เพิ่นมีตาครับ สวรรค์มีตา ฟ้าช่างบันดล
แค่ได้เมื่อขึ้นฝนก็ตกมาอยู่
อืมครับดินเลยสุ่มได้เนาะ
ครับ
พี่โจ๊กเกอร์เพิ่นการันตีให้ครับ เพิ่นบอกเกิดทุกหลุม
ครับเกิดแน่นอนครับ
เพราะว่า ท่อนพันธุ์อ้อยนี่ก้อนที่เพิ่นสิเอามาปลูกนี่เพิ่น
นี่ครับ
เพิ่นคัดพร้อมเลยครับนะ
ครับ
ครับ เพิ่นเบิ่งขอตาให้พร้อมครับ แต่ว่าพี่โจ๊กเกอร์มานี่พี่โจ๊กเกอร์เพิ่นสะออนอย่างหนึ่งครับเพิ่นว่าโอ้ยสะออนน้ำเด้
น้ำสมบูรณ์นี่เลยครับ
ครับผม ขันเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ดีนะครับอ้ายครับผม
ครับ นี่ครับ ขอตาครับกำลังจะเกิดครับ
พูดนะ ที่พี่โจ๊กเกอร์เพิ่นบอกว่าเกิดทุกหลุมนี่เพราะว่า เพิ่นคัด อ่าพันธุ์คัดขอตาให้พร้อมทุกหลุมเลยครับเพิ่นจะเอามาปลูกครับผม
ครับผม
ระบบน้ำ ถังน้ำเนาะครับเนาะถังน้ำ ต่อสายสองนิ้ว ด้านหลังนี่เป็นคลอง สาธารณะครับ แต่ใต้ห่มไม้ใหญ่นั่นเป็น เป็นสางน้ำสางครับบ่อน้ำที่ไม่เคยเหือดแห้ง ตรงนี้ก็เป็นสาครับ สรุป พื้นที่ตรงนี้อุดมไปด้วยน้ำ นะครับ คือหมองที่ผมอยู่นี่น้ำไหลครับ แล้วดิน ดินนะครับ ผมเบิ่งอ่ะดินดำ ก็คือดินดีครับ คันสีเว้าแบบ โอเวอร์จักหน่อยก็คืออุดมไปด้วยแร่ธาตุเอออุดมไปด้วยธาตุอาหารแต่ว่าผมมาวางท่านดอก ปุ๋ยครับปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ครับผม ผมสิเฮ็ดเป็นเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเพิ่งลงมือเฮ็ดแต่
เดี๋ยวผมต้องใหญ่ทอนพันอยู่ครับ
<laughs> ครับ พี่โจ๊กเกอร์เพิ่นก็มืออาชีพเนาะครับเพิ่นเฮ็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเพิ่นคัดเพิ่นแต่งเพิ่นเตรียมไว้ พี่โจ๊กเกอร์เพิ่นจะเฮ็ดแบบ ท่อนปลายสองท่อน ท่อนกกสองท่อน ผสมกันครับคือเกิดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือได้ความรู้จากพี่โจ๊กเกอร์ครับผม ผมลืมคำบอกเจ้าของไปเหรอคำบอกหลายหลายบอกไปก็ลืมเหรอ บ่มีการตัดต่อพร้อมนะครับ เออผมจะทำให้เป็นอ้อยอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มเฮ็ด เกษตรอินทรีย์เกษตรออร์แกนิกก็คือ ปลอดสารพิษนั่นแหละครับเนาะบอกซะมึงแล้วง่ายๆ เพิ่นก็สิมีการตรวจดินตรวจอ้อย ตรวจหยังก็ให้เพิ่นตรวจไปครับ แต่ผมสิเฮ็ดให้เป็นเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ได้ครับ ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ ปุ๋ยเคมี ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ เทิงสิเฮ็ดเอาเทิงสิซื้อมาครับ แล้ว การ กำจัดแมลงผมไม่ใช้คำว่ากำจัดแมลง ผมใช้คำว่า ป้องกันแมลงดีกว่า อ้อยอายุสองเดือน ก็ฉีดพ่นฮอร์โมนทางใบเป็นอาหารเสริมให้อ้อยน้ำ เนาะครับเนาะไอ้ที่เคยไปนั่งฟังเพิ่นมาสนอกว่าครับ ระบบน้ำอืมพูดถึงระบบน้ำ น้ำนี่ดูดขึ้นมา ใส่ถังครับ คิดพอแล้วเอาเลี้ยงน้ำ น้ำนี่ดูดขึ้นมาใส่ถังครับ แล้วก็ใส่ ปั๊มเสมอน้ำตื้น ดูดออกมา เปิดก๊อกก๊อกก็เป็นหกหุนนะครับน้ำ ออกมาหนึ่งนิ้วแล้วทดให้เหลือหกหุน เห็ดเป็นจุดเป็นจุดครับ คือสายยางเส้นหนึ่งนี่ผมลด ผมลดได้ สี่แถวครับก็คือ สายยางอยู่กลาง ลดไปทางซ้ายสองแถว ลดมาทางขวาสองแถว ก็คือง่าย เกิดห้าเฮาอยากปั้นดินพ่วนดิน เอาหญ้าจังเสียครับโอ้ยพี่โจ๊กเกอร์อายของผม จักหลงหลักกันมาแต่ยามใดบุ มุดน้ำมาพอกัน แห่งถือคอถูกใจ
แกนแกน กินแกนแกน
ดินกับแกนแกน <laughs> พี่โจ๊กเกอร์ว่าโอ้ยดินดินแข็งให้แต่ว่า คันถ้าเกิดแล้วนี่งามคักเพิ่นว่า
ครับได้ใจสู้ครับ พอได้จะถอยครับ
โอ้แม่นอีหลีครับท้อแต่ไม่ถอย
ไปตามผมมาเลยครับเรื่องมวยนะครับเงียบเสียบเนี่ย
<laughs> ผมยางตามไอ้มาหลายมือแล้ว แต่ว่า
เพราะผมว่าผมมันนักสู้เลยครับ
เพิ่นเพิ่นนักสู้ผมก็นักสู้แต่ว่าผมแบบสู้ยับสู้ยับยับถอยยับถอย โอ้ผมยอมรับพี่โจ๊กเกอร์อีหลีครับพี่โจ๊กเกอร์เพิ่นแบบ เพิ่นมืออาชีพอะครับเพิ่นตัวจริง เพิ่นเฮ็ดสองมือ พี่น้องเบิ่งนะครับเนี่ย เลยรถสีขาวสีแดงลงมาหน่อยเดียว พ่นน่ะพี่โจ๊กเกอร์เราเฮ็ด จากขอบ ขอบ ท่อน้ำนี่นะครับจากที่งานไก่ย่างพันนักสู้ขึ้นมานี่ครับ เพิ่นเฮ็ดสองมือครับ ผมมีโครงการว่าจะเฮ็ดขามปีอยู่ แต่พี่โจ๊กเกอร์เพิ่นว่าโอ้ยมันบ่ได้ปลูกยากปานนั้น เพิ่นขุดดินเนี่ยครับเมิดมือ ผมว่าโอ้ยอายเอ้ยเขาผมนะครับผมเลยอยากอาย สาระก็สิบ่ค่อยมีดอกครับ คือจังไรสดทาง Facebook เอาโลดคือ ได้ประสบการณ์ ยังไม่มีคอนเทนต์ยังไม่มีเรื่องราวที่ดีแต่ story เยอะมากนะจ๊ะนะจ๊ะ เทิงสตรอเบอรี่ครับเทิง story นะจ๊ะ มาเบิ่งอายเพิ่นปลูกอ้อยยางน้ำกลนอายเพิ่น
ครับขั้นหลายครับต้องการให้มันเกิดหลายครับคือจัดการให้นี่ครับ
เอาเอามันก่อนละยี่สิบลำก็ได้เด้อไอ้
อ่ะปลูกปลูกกันแล้วก็มีพันธุ์ใหม่มาอีกแล้ว
โอ้ ครับ ไอ แต่คิดว่ากะ นั่นแหละครับแต่อ้ายเพิ่นก็บอกมากคือกันครับ บอกว่า ปลูกให้แล้วก็อยู่ที่คุณสัญญาละบัดเนี่ยต้องเบิ่งดูแลเอา เรื่องเกิดอีกเกิดแท้ เพิ่นว่า ว่าแต่บ่ขาดน้ำ แล้วก็ใส่ปุ๋ยไว้น้ำแหน่งามแท้เพิ่นบอก ก็สิเฮ็ดตามอ้ายล่ะครับ พื้นที่ตรงนี้นี่ พี่เล่ จะเป็นคนดูแลรดน้ำ ใส่ปุ๋ยเอาหญ้าอยู่นี่ครับ ผมก็จะไปเฮ็ดอยู่ขอนแก่นครับ เขาสวนกวาง เสร็จจากพื้นที่ตรงนี้นี่ พี่โจ๊กเกอร์ ก็สิไปเกี่ยวเขา ผมก็สิไปเตรียมเออ โอ้โอ้โอ้ ผมก็สิไปเตรียม ดินเตรียมพันธุ์อ้อย เพื่อที่จะลงปลูกอยู่เขาสวนกวางครับผมครับ เอา กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับที่ที่ติดตามกันเนาะครับเนาะคือ ยังบ่ทันมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากๆ
เบิ่งแอบบ่ มันได้มันยากอีเดีเนาะมัน
อื้อหือ
อยากเกิดมากเลยมัน
ครับอ้อยเพิ่นจะเกิด
อยากเกิด
ครับผม
แต่คนไหวเกิด
คนไม่เกิด
ครับเป็นพร้อมเกิดครับ
ครับ
นั่นครับมัน ยังบ่เกิด
จังซี่จังซี่ก็เกิดเป็นบ่ครับอ้ายครับเนี่ย
เกิดครับเกิด
อืมครับ
เดี๋ยวให้น้ำก็เต้งเองครับเนี่ย
อืมครับผม
นี่ครับเห็นว่ามันจะเกิดครับเห็นปะ
โอ้โห
ครับตาลครับเนี่ย
ครับ
ลงดินรดน้ำเดี๋ยวก็ขึ้นมาแล้วครับเนี่ย
ครับผม
มัดหลากกันแล้วเห็นนะครับ เน็ตเยี่ยม
ผมเว้า อีหลีเด้อครับอ้ายคันถ้าอ้ายบ่มาเนี่ย บ่ทันได้ปานนี้ครับผมคิดว่าหลังปีใหม่จังซี่แล้ว ครับเพราะว่า ก็คือยังอ้ายเห็นน่ะให้ไปเอากับข้าวก็ตั้งสองชั่วโมงสามชั่วโมงจังได้มา
ติดตาม
ให้ไปเอากับข้าวไปย่างไก่เสยไว้นี่แหม
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
<laughs>
อดทนได้
โอ้ย
ดูผู้การครับอดทนได้
ครับผม ผมเลยก็เงืด พวกผมมันจังซี่แหละครับอ้ายคือยังอ้ายเห็นนั่นล่ะมันหลายอันหลายอย่างเดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้
ธรรมดาครับไว้เค
แต่ว่าเวลาลูกค้ามาหลายๆจังซี่ก็อยากขายของนะครับอยากได้เงิน เพิ่นว่าอย่าเอาเงินมาเป็นตัวตั้งโอ้ย เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทุกอย่างที่ได้มาใช้เงินซื้อมาทั้งนั้นครับ แม้แต่สายยางที่เหลียวเห็นอยู่นี่ครับ ไปขอมาเขาบ่ให้เลยครับเนี่ย ก็คือได้เงินมากก็มาแบ่งปันพี่น้องผมก็สิมีรายได้จังซี่ เอาพอไปหลายกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับที่ติดตามสัญญาไก่ย่างเนาะครับเนาะโปรดติดตามตอนต่อไป จะได้รู้เป็นอย่างไรสัญญาไก่ย่างของกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับทีมงานไก่ย่างพันนักสู้ อ้อยคั้นน้ำพันนักสู้ครับผมกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมครับ